สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ Fairy Tail Forces Unite เฮ้อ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 ล็อกอิน <laughs> วันนี้เราจะมาล่า นัตสึมังกรไฟสายฟ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ชุดเบสบอลครับ แต่ชุดผู้หญิงมันทุยชุดผู้หญิงมันน่ารักดีนะเนี่ย นี่ล่าขุมทรัพย์ เรากดชาร์จครั้งแรกไปแล้ว มันครั้งแรกมันฟรีเว้ย ชาร์จหนึ่งครั้ง ห้าสิบเพชร ชาร์จสิบครั้ง สี่ร้อยแปดสิบเพชร ชาร์จร้อยครั้ง สี่พันห้าร้อย เฮ้ย มันถูกกว่ากันตั้ง ห้าร้อยเพชรเลยอะกดไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวสวดภาวนาก่อน เราเกลือมากแล้ว เราไม่อยากเกลือมากกว่านี้คลังรางวัลอะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง เรารับมาแล้ว ติ๊กก่อน แล้วก็รับไปแล้ว โอ้โห หนึ่งฉบับ กล่องจดหมายมีความจุถึงหนึ่งร้อยฉบับ โปรดตรวจสอบก่อนว่าพื้นที่กล่องจดหมายของคุณว่างพอที่จะรับรางวัลไหม โอ้โห ดีนะอ่านก่อน เพื่อนๆ ใครกดทีละร้อยระวังเลยนะ ไปเคลียร์ก่อนเลยนะ มาที่เพื่อนไหม เดี๋ยว แล้วก็ รับก่อน ใช้งานก่อน นี่นะ กล่องจดหมายนะ รับหมดแล้วนะ แล้วก็ลบมันให้หมดเลยนะเพื่อน เพราะมันได้หนึ่งร้อยไง เราต้องอย่าให้เหลือ ไป ล่าขุมทรัพย์ หนึ่งร้อยครั้ง กับนัตสึมังกรไฟสายฟ้า มา ตกลง อะไรวะ มันทำอะไรอยู่วะ กดข้าม มันมีแวบๆขึ้นมา มันมีแวบๆขึ้นมาแล้วไงอะ คือตอนนี้มันกำลังแรนดอมอยู่ใช่ไหม ยินดีด้วย อะไรวะ โอ้ มาแล้ว นี่ไง ร้อยครั้ง ได้อะไรบ้างวะเนี่ย เรือใบแห่งมิตรภาพ โอ้โห ชิ้นส่วนนัตสึหนึ่ง สอง สาม คือไม่ได้ดูอย่างอื่นนะ ดูแต่ชิ้นส่วนนะ สี่ ห้า เกลือแล้ว เกลือแล้ว ห้า บวกกับอีกสามเป็นแปด <laughs> เอ้ย เก้า ตายแล้ว ตายแล้ว จบเลย เก้าชิ้น โอ้ย คลังรางวัล เลือกทั้งหมด อะไรวะเนี่ย รางวัลจัดถูกส่งเป็น สามสิบเอ็ด ฉบับ อ๋อ รางวัลประจำวัน อ๋อ ได้ ได้รับรางวัลประจำวันด้วย เก้าชิ้น รับเลือกทั้งหมด โอ้โห แล้วก็ อ๋อ เราได้นี่อีก คือได้สี่ครั้ง อะไรไม่รู้ งง เมื่อกี้ สับสน ได้เก้าชิ้น คิดอะไรไม่ออกแล้ว สำรวจ มา สำรวจครั้งที่หนึ่ง โอ้ ได้คูปอง เมจิกเฮาส์ สำรวจครั้งที่สอง โอ้ ได้ตาสุริยันสามสิบให้เยอะอยู่นะเนี่ย สำรวจครั้งที่สาม อุ้ย กุญแจทองสาม เฮ้ย ถือว่าโอเคนะเนี่ย กุญแจทองมันอันสองร้อยเจ็ดสิบเพชรมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ป่ะ โอ้ คริสตัลปลุกพลัง เอ้ย โอเค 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 ได้เก้าชิ้น นัตสึมังกรไฟ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่เว้ย พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ โอเค ออกไปก่อน เดี๋ยวไปดูก่อน ไปดูที่เพื่อนก่อน จดหมายนะครับ รับทั้งหมด โอ้โห อะไรไม่รู้เยอะแยะ หรือว่าเราดูผิดดูถูกก็ไม่รู้ โอ้ย ของไหลมาเทมา <laughs> โอ้ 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 ตายแล้วกระเป๋าพอ กระเป๋าเต็ม ชิบหายละ ตายแล้วกระเป๋าเต็ม นี่ไง มันมีจดหมายมาอีก เมื่อกี้กระเป๋าเต็มแล้วมันเราได้หรือเปล่าวะ ของอะ ของเต็มป่าวะเนี่ย โอเค นัตสึได้เก้าชิ้น เรามานี่ดีกว่า ไป Magic House ดีกว่า Magic House Magic House <laughs> นี่มันมีจดหมายมาอีกเว้ย หรือว่า นี่ไงกระเป๋าเต็ม นี่ไงกระเป๋าเต็มแล้ว โอเค เฮ้ย อย่าโกงเรานะเว้ย <laughs> อ่า ลบหมดแล้ว ต่อไปดูก็คือ Magic House มา จะเอาอีก เจราว อันนี้ไม่เอาเลย อันนี้ไม่เอาเลย อันนี้แหละฟีดไม่เอาเลย ป่ะ ทั้งหมด ยี่สิบเก้า เปิดที สิบ ไปเลย ตัว J ปาบเข้าให้ โอ้โห เกลืออีกแล้วอ่ะ ป่ะ เปิดที่อีกสิบ J เออ ไม่รู้จะระบายสียังไงแล้วนี่ มา ชิ้นส่วนไม่ให้เลยเหรอ ทำจริง โอ้ย ตายแล้ว เค็มเหลือเกิน โอ้โห ไม่ใช่ขี้เกลือแล้วเนี่ย <laughs> ทะเลเกลือชัดๆ โอ้โห ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ครั้งไม่ได้เลยนะ เพื่อนๆเห็นนะ เห็นเหมือนกันนะ <laughs> น้ำตาไหล <laughs> เออ ตายแล้ว โอ้โห เป็นป่าปื้ม กดเกือบสามสิบครั้งได้มาชิ้นเดียว โอ้แม่เจ้า จบแล้วครับ จบเลยครับ โอ้โห ตายแล้ว น่าเกลียดไปปะเนี่ย โอ้ ตาย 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 ตายแล้ว ตายแล้ว หกสิบสามชิ้น โอ้โห ชีวิตไม่เหลืออะไรเลยอะ จบสิ้นทุกอย่าง <laughs> อุ้ย เออ เราได้ เอส เอส เนี่ย เราเป็นอุเทียดีกว่า คือจะบอกเลยเว้ยว่า คือเดี๋ยวให้ดูตัวละครก่อน ตอนเนี้ย เจลาวอะ เลเวลแปดแล้ว มันต้องใช้อีกสิบชิ้นถึงจะขึ้นเลเวลเก้า ส่วนอุเทียเนี่ย คือขอเพิ่มหน่อย เพราะมันฮิวต่ำเหลือเกิน จัดไป โอ้ นัตสึ เก้าชิ้นเอง ทรมานใจเหลือเกิน มีใครเกลือกว่าเราเปล่าวะเนี่ย ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็คือเปิดให้ดูแล้วนะ ว่ามันเกลือเนาะ ได้แค่เก้าชิ้นเอง เซ็ง เสียลม โอเค สิบชิ้นเรียบร้อย แล้วก็ใช้งาน นี่ไง พามเลเวลหกแล้วครับ โอ้จะขึ้นเลเวลหนึ่งแม่งใช้สิบชิ้นส่วนตีไป สมมุติถ้าเกิดตีเป็นทอง ชิ้นหนึ่งประมาณ อ่ะ ตีต่ำๆสัก ถ้าเป็นเจลามันสามหมื่นใช่ป่ะ สามแสนทองต่อหนึ่งเลเวล แต่ตอนเนี้ยอุเทียน่าจะอยู่ประมาณสัก สี่หมื่นห้าหมื่น โอ้โห สี่แสนทองหนึ่งเลเวล โอ้ตายแล้วจะเป็นลมตาย แพงไปไหนเนี่ย <laughs> โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็เรามาดูแล้วนะครับ นัตสึมังกรไฟสายฟ้า เก้าชิ้นส่วน เกลือไม่เกลือ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.